สวัสดีครับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Getaway King ยอดโจรต้องหนีเก่ง ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของ Zdzislaw Najmrodzki ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในอาชญากรที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และนอกจากเขาจะแหกคุกได้มากที่สุดในโลกแล้ว เขายังมีเพื่อนที่ปล้นเก่งมากที่สุดด้วยเช่นกัน และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่สถานกักกันแห่งหนึ่งในโปแลนด์ ในหนังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีนักโทษกลุ่มหนึ่งอยู่ด้วยกัน และมีอีกคนหนึ่งกำลังวิ่งวนไปวนมา ซึ่งคนคนนั้นก็คือ Zdzislaw Najmrodzki สุดยอดหัวขโมยชาวโปแลนด์ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็กำลังวิ่งออกกำลังกายไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นก็มีเสียงหวอดังขึ้นเกี่ยวกับการมีนักโทษหลบหนีก่อนที่หนังจะตัดไป โดยเรื่องราวนี้ก็ได้เกิดขึ้นที่ประเทศโปแลนด์ เมื่อรัฐบาลไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติดีขึ้นได้ แต่ก็มีคนคนหนึ่งที่สามารถทำได้ ซึ่งนั่นก็คือ Zdzislaw Najmrodzki ชายผู้นี้เรียกได้ว่าเป็นอาชญากรที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาสามารถหลบหนีจากการจับกุมจากตำรวจได้ถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง และแต่ละครั้งนั้นเขาใช้วิธีการในการหลบหนีที่แตกต่างกันออกไป และการออกปล้นทุกครั้งของกลุ่ม Zdzislaw ก็จะวางแผนการปล้นได้อย่างแยบยล โดยกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็ประกอบไปด้วย สี่ คนนะครับ และมีค่าหัวรวมที่คิดเป็นเงินไทยแล้วกว่า สิบห้า ล้านบาท และส่วนมากกลุ่มของพระเอกนั้นก็จะออกปล้นเฉพาะร้านเปเวกขายแค่ของหรูหายากและราคาแพง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปล้นแค่หนึ่งหรือ สองสาม สาขานะครับ แต่ว่าโจรกลุ่มนี้ได้ออกปล้นมากกว่า เจ็ดสิบ สาขาเลยทีเดียว จึงทำให้ตำรวจนั้นต้องการตัวของ Zdzislaw เป็นอย่างมาก และหลังจากเหตุการณ์การปล้นในครั้งนี้ ผู้หมวดสุดเข้มงวดก็ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหลักฐานทันที และพอมาถึงจุดเกิดเหตุเขาก็สังเกตไปรอบๆพื้นที่เกิดเหตุทันที จนเขานั้นได้ไปเจอกับวิธีการปล้นของแก๊งนี้ ซึ่งนั่นก็คือกำแพงนะครับ และพระเอกนั้นก็ใช้วิธีการตัดกำแพงออกเป็นรูปวงรีที่ใหญ่ พอจะสามารถพาตัวเองเข้าออกได้ และหลังจากที่สามารถเจาะกำแพงได้แล้ว พวกเขาจะเข้าไปข้างในเพื่อขโมยของที่อยู่ในร้าน หลังจากที่ขโมยเสร็จเขาก็ติดโปสเตอร์หนังที่เพิ่งออกฉายในช่วงนั้นเพื่อปิดรูกำแพงเอาไว้ ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นว่าถ้าเกิดมองผ่านๆก็จะไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น และมันก็เป็นเหมือนการติดโปสเตอร์หนังธรรมดาเท่านั้น และหนังก็ตัดมาที่พระเอกของเราที่ได้นำของที่ขโมยมาไปฝากขาย ซึ่งหนังเนี่ยก็ได้ดำเนินมาเรื่อยๆ โดยการที่พระเอกนั้นนำเงินที่ได้จากการขายของที่ขโมยมาไปแบ่งให้กับคนในทีม หลังจากที่แบ่งเงินเสร็จเขาก็ได้ขับรถออกไปเพื่อไปดูหนัง หรือไปเอาโปสเตอร์หนังมาเพื่อใช้ในการปล้นครั้งถัดไป แต่ทว่าพอไปถึงโรงหนังแล้วคนขายตั๋วที่คุ้นเคยกับพระเอกนั้นกลับถูกไล่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้พระเอกของเราเนี่ยได้เจอกับนางเอกเป็นครั้งแรก ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ได้พูดคุยกับนางเอกเกี่ยวกับโปสเตอร์หนังไปว่าเขาอยากได้ แต่ว่านางเอกเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าต้องซื้อตั๋วหนังและดูให้จบก่อนถึงจะได้โปสเตอร์ไป พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตัดสินใจซื้อนะครับแต่ซื้อใบเดียวก็ไม่พอ เพราะในสมัยนั้นการจะฉายหนังแต่ละทีต้องมีคนซื้อไม่ต่ำกว่า สิบ ที่นั่ง พระเอกเลยจัดการซื้อตั๋วหนังมาทั้งหมด สิบ ที่นั่ง เพื่อจะได้โปสเตอร์หนังนั้นมา และเมื่อหนังจบนางเอกก็นำโปสเตอร์หนังมาให้ตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนะครับและหลังจากที่โรงหนังปิดแล้วนางเอกก็จะกลับบ้านแต่ว่าเธอก็ได้มาเจอกับพระเอกที่รถเสียอยู่พอดีนางเอกเลยถามพระเอกไปประมาณว่าจะให้ไปส่งไหมและถ้าให้ไปส่งก็ให้ขึ้นรถมาเลยเนื่องจากว่านางเอกนั้นขับรถมาทำงานก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้พูดคุยกันจนรู้ว่าเธอชื่อว่าเตเลสกาหลังจากนั้นพระเอกก็ขึ้นรถไปและให้นางเอกขับไปส่งแต่ที่จริงแล้วพระเอกก็ได้บอกทางจนนางเอกขับมาที่โรงหนังเหมือนเดิมเพราะว่าความจริงแล้วพระเอกของเราเนี่ยต้องการใกล้ชิดกับนางเอกนะครับและหลังจากที่ทั้งคู่เริ่มสนิทกันแล้วพระเอกก็ได้ชวนนางเอกไปออกเดทด้วยกันซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ตอบตกลงนะครับแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดและนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มดีขึ้นหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่แก๊งของพระเอกที่ได้ปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบร้านเปเวกเพื่อจะทำการลงมือปล้นในครั้งถัดไปและตกดึกในคืนเดียวกันพวกเขาก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนที่วางไว้โดยใช้วิธีการแบบเดิมโดยการตัดกระจกเพื่อพาตัวเองเข้าไปขโมยของด้านในและแปะโปสเตอร์ภาพยนตร์ปิดไว้ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าการปล้นในครั้งนี้มันก็ไม่สำเร็จเหมือนครั้งก่อนนะครับเพราะผู้หมวดสุดเข้มงวดได้แอบมาเฝ้าร้านอยู่ก่อนแล้วซึ่งเขานั้นก็นั่งสังเกตการอยู่บนรถกับผู้หมวดอีกคนที่ได้รับคดีนี้มาก่อนหน้าซึ่งในตอนนั้นผู้หมวดอีกคนก็มีความประหม่ามากในการลงสนามในครั้งนี้จนทำให้เขานั้นเผลอทำแตรรถลั่นจึงทำให้เกิดเสียงดังขึ้นด้านแก๊งของพระเอกที่อยู่ด้านในที่ได้ยินเสียงแตรรถมันก็ทำให้พวกเขาไหวตัวทันและรีบกระโจนออกมาจากร้านจากหน้าต่างที่ตัดไว้ก่อนจะรีบไปขึ้นรถที่ standby รอไว้เพื่อหลบหนีไปทันทีตำรวจสุดเข้มงวดคนนั้นก็ไม่รอช้ารีบขับรถตามออกไปโดยไม่ได้รับเจ้าหน้าที่คนที่มาสังเกตการด้วยขึ้นมาพระเอกที่เห็นแบบนั้นเลยใช้กลอุบายขับรถเข้าไปซ่อนข้างทางและปิดไฟรถลงซึ่งมันก็ทำให้รถเนี่ยกลืนไปกับสภาพป่าแถวนั้นแต่ทางด้านผู้หมวดก็ยังคงขับรถตามไปแต่พอผ่านป่าตรงนี้ไปได้แล้วผู้หมวดก็เสียหลักเลี้ยวรถจนทำให้รถพลิกคว่ำและเกิดไฟลุกท่วมขึ้นพระเอกที่ได้ยินเสียงการเกิดอุบัติเหตุขึ้นเขาจึงรีบขับรถตามไปดูและช่วยเหลือผู้หมวดคนนั้นซึ่งก็โชคดีนะครับที่เข้าไปช่วยได้ทันก่อนที่รถจะระเบิดขึ้นแต่ในขณะที่พระเอกกำลังจะเดินออกมานั้นผู้หมวดก็ได้ลุกตามขึ้นมาและต่อยเข้าไปที่หน้าของพระเอกจนทำให้พระเอกสลบไปและภาพก็ตัดมาที่พระเอกถูกคุมตัวมาที่สถานีตำรวจซึ่งทางด้านตำรวจเนี่ยก็ทำการสอบสวนเบื้องต้นเกี่ยวกับอาชญากรคนนี้จนตำรวจนั้นได้ส่งพระเอกเข้าไปอยู่ในห้องขังส่วนทางด้านผู้หมวดก็ได้กลับไปยังบ้านตัวเองและนั่งคิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่ดีกันแน่ถึงได้มาช่วยชีวิตเขาไว้เช้าวันต่อมาพระเอกก็ถูกนำตัวมาสอบสวนโดยผู้หมวดอีกนายและในตอนนั้นผู้หมวดสุดเข้มงวดก็เดินเข้ามาซึ่งเขานั้นก็ต้องการสอบสวนพระเอกเองนะครับผู้หมวดอีกคนที่เห็นแบบนั้นจึงลุกออกไปเพื่อไปชงกาแฟมาให้แต่หลังจากการสอบสวนไปได้ไม่นานพระเอกของเราก็ทำการหลบหนีออกมาจากสถานีตำรวจโดยการที่เขานั้นได้ปลอมตัวเป็นตำรวจในสถานีและเดินออกมาได้อย่างง่ายดายและเขานั้นก็ได้รับรถจากตำรวจยศน้อยเพื่อขับออกมาและตรงไปยังบ้านของแม่ทันทีแต่เมื่อเขาเข้าไปในบ้านเขากลับถูกฟาดจนล้มลงด้านแม่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่านั่นคือลูกชายสุดที่รักของเขาและทั้งคู่เนี่ยก็ได้พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกัน วันต่อมาพระเอกก็ได้ขับรถหรูมารอนางเอกเลิกงานเพื่อจะขอนางเอกไปเดทด้วยด้านนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจไปด้วยก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะนั่งรถไปด้วยกันและที่ที่นางเอกอยากไปนั้นก็คือบ้านของนางเอกนะครับและในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแม้ว่านางเอกจะรู้แล้วว่าพระเอกนั้นคือคนที่ค่อนข้างอันตรายแต่ว่าเธอเนี่ยก็หลงใหลในหน้าตาและคารมของเขาส่วนทางด้านของผู้หมวดเองก็กำลังตามสืบเรื่องของสดิดลาฟจนได้พบว่าสดิดลาฟเนี่ยมีแม่อยู่เขาจึงสั่งให้ผู้หมวดอีกคนออกไปตามสืบและหาที่อยู่ของแม่พระเอกมาและนี่มันก็จะเป็นหลักฐานที่ทำให้เขาสามารถจับกุมตัวพระเอกได้ก่อนที่หนังจะตัดกลับมาที่พระเอกและนางเอกของเราซึ่งตอนนี้พระเอกก็ได้เข้ามาที่บ้านของนางเอกเรียบร้อยแล้วและได้เจอพ่อของนางเอกที่กำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่ซึ่งทางด้านพ่อของนางเอกเนี่ยก็ถามพระเอกมานะครับว่าเป็นคนฉลาดหรือไม่เพราะว่าเขานั้นอยากให้ลูกสาวได้คบกับคนฉลาดเขาจึงท้าให้พระเอกมาแก้หมากรุกในเกมนี้ด้านพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็นั่งจ้องกระดานหมากรุกอยู่นานและสักพักเขาก็สามารถแก้เกมในครั้งนี้ได้ในขณะเดียวกันเสียงของทีวีก็พูดถึงคดีที่พระเอกนั้นลักขโมยของซึ่งด้านพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็พยายามเดินไปปิดทีวีเพื่อไม่ให้พ่อนางเอกเห็นว่านั่นเป็นเขาแต่ว่าในตอนนั้นนางเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าที่อยากฟังแต่ก็ดูเหมือนว่าพ่อของนางเอกเนี่ยจะชื่นชอบพระเอกนะครับเขาจึงบอกว่าตำรวจน่ะไม่ดีพอตอนที่พ่อเป็นวัยรุ่นพ่อเคยโดนตำรวจฟาดหลายทีจนนั่งเข้าไอซียูก่อนที่พ่อของนางเอกนั้นจะได้ขอตัวไปนอนซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้นั่งดูข่าวอยู่ด้วยกันก่อนที่นางเอกจะพูดขึ้นมาว่าเธอไม่อยากออกทีวีและนั่นก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าถ้าจะคบกับนางเอกนั้นจะต้องเลิกเป็นขโมยและกลับมาอยู่อย่างคนธรรมดาทั่วไปตัดมาที่สถานีตำรวจที่ได้รับแจ้งที่อยู่ของแม่ของพระเอกแล้วพวกตำรวจจึงเตรียมการเพื่อเข้าไปจับกุมทันทีแต่เมื่อตำรวจบุกเข้าไปที่นั่นมันก็ไม่ใช่บ้านของแม่พระเอกนะครับแต่กลับเป็นบ้านของประชาชนทั่วไปซึ่งมันก็ทำให้ผู้หมวดเนี่ยเสียหน้าเป็นอย่างมากเพราะว่าการจับกุมในครั้งนี้เรียกได้ว่าเกณฑ์คนมาทั้งโรงพักหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่กลุ่มของพระเอกที่กำลังวางแผนคุยเรื่องการปล้นในครั้งถัดไปแต่ในครั้งนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนจากการปล้นร้านเปเวกเป็นการปล้นรถแทนแล้วและรถที่พวกเขาจะปล้นนั้นมันก็เป็นรถที่ผลิตแค่ยี่สิบคันในโลกและรถพวกนี้ก็จะขายให้คนที่มีหน้าตาในสังคมเท่านั้นแต่ก็หารู้ไหมว่ามีคนจำนวนมากต้องการครอบครองรถซีรีส์นี้เหมือนกันหลังจากที่วางแผนเสร็จแล้วพวกเขาก็เริ่มลงมือกันทันทีและก็แน่นอนนะครับว่าการขโมยรถในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและเมื่อขโมยรถมาแล้ววิธีต่อไปก็คือการนำรถไปขายเข้าสู่ท้องตลาดซึ่งพระเอกเนี่ยก็เลือกที่จะไปขายในตลาดมือสองนะครับและเขานั้นก็ได้แอบเปลี่ยนโฉมรถนิดหน่อยเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเป้าสายตาของคนมากเกินไปซึ่งธุรกิจที่พวกพระเอกทำกันนั้นมันก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นนะครับและการเปลี่ยนจากการปล้นร้านค้ามาเป็นการปล้นรถมันก็ทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวและก็แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของสดิดลาฟและนางเอกของเราก็โรยไปด้วยกลีบกุหลาบด้วยเช่นกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะอีกด้านหนึ่งผู้หมวดเองก็ไม่สามารถปล่อยคดีนี้ได้เช่นกันเขาจึงคิดหาวิธีตามตัวของสดิดลาฟมารับโทษให้ได้ แต่ระหว่างที่เขาคิดหาวิธีอยู่นั้น เขาก็อยากจะสูบบุหรี่ไปด้วย เขาจึงหยิบไปเจอไม้ขีดไฟที่เป็นของ Zdzislaw ที่ถูกนำมาด้วยในวันจับกุม ปรากฏว่าไม้ขีดไฟกล่องนั้นเป็นของโรงแรมที่มีชื่อว่าวาโซเนีย ด้านผู้หมวดที่เห็นแบบนั้นเลยรีบตรงไปที่โรงแรมนั้นทันที และเขานั้นก็ไม่รู้นะครับว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย พอทางด้านพระเอกเองก็กำลังเดินทางเพื่อมาเจอกับแก๊งกลุ่มนักขโมยพอดี จนทำให้เขาได้เจอกับผู้หมวดอีกครั้ง และในครั้งนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยถูกจับกุมอีกครั้งนะครับ และเมื่อถูกจับกุมง่ายขนาดนี้ มันก็แน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยก็สามารถออกมาได้ง่ายเช่นกัน เนื่องจากว่าแม่ของพระเอกนั้นได้ส่งแฟนของแม่ ซึ่งเป็นคนที่เด็กกว่าแม่มากมาติดต่อคุยเรื่องการหนีออกจากคุก เนื่องจากว่าแม่ของพระเอกนั้นไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวเองได้รับอันตรายไปด้วย เลยจะต้องมีคนช่วยพาลูกชายหนีออกมาจากคุก ซึ่งพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับ พอพระเอกของเราได้ทำการสำรวจคุกและพื้นที่โดยรอบเพื่อหาทางหลบหนีออกมา หลังจากนั้นเขาก็ให้กลุ่มเพื่อนโจรเข้ามาทำทางหลบหนีให้ ก่อนที่หนังจะตัดฉากมาตอนเริ่มเรื่องอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่กำลังมีกลุ่มนักโทษนั่งอยู่นั้น พระเอกของเราก็ทำการออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นไม่ตกเป็นเป้าสายตา และหลังจากนั้นเขาก็กระโดดตบทำเหมือนออกกำลังกาย และสุดท้ายเขาก็กระโดดกระแทกพื้นแรงๆ จนทำให้พื้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นหล่นลงไป หลังจากที่หล่นลงไปแล้วพระเอกก็ทำการคลานออกมาตามช่องที่ได้ขุดเพื่อใช้หลบหนีเอาไว้ และพอพระเอกหลบหนีออกมาได้ เขาก็รีบไปหานางเอกทันที โดยที่กลุ่มเพื่อนเขานั้นก็ได้ขับรถพาเขาไปหานางเอกที่บ้าน พอนางเอกได้เจอพระเอกแล้วเธอก็ตกใจและรีบวิ่งขึ้นไปบนห้อง ด้านพระเอกเองเนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะครับและวิ่งตามขึ้นไป และขณะที่วิ่งตามไปนั้นพระเอกก็ได้บอกว่าขอแค่อีกงานเดียวเท่านั้นเขาจะเลิกทุกอย่างและไปอยู่กับนางเอกแล้ว ถึงแม้ว่าตอนแรกนางเอกจะไม่เชื่อ แต่พระเอกก็ยืนยันว่าเขาจะทำแบบนั้นจริงๆเพื่อนางเอก ก่อนที่หนังจะตัดมาที่สถานที่กักกันที่พระเอกได้หนีไป ซึ่งในตอนนั้นตำรวจก็ได้มาตรวจสอบพื้นที่ในการหลบหนี แถมทางด้านผู้บังคับบัญชาก็ได้มาสำรวจด้วย ซึ่งด้านผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็โมโหมากนะครับพอนอกจากพระเอกจะหนีไปได้แล้ว พระเอกนั้นยังได้เขียนจดหมายลาไว้อีกด้วย ซึ่งนั่นมันก็เป็นการดูถูกเขาเป็นอย่างมาก เขาจึงสั่งให้วิสามัญพระเอกหลังจากที่จับตัวได้ และเมื่อพระเอกของเราได้สัญญากับนางเอกว่าจะขอทำงานสุดท้ายให้สำเร็จ ซึ่งมันก็เป็นงานไปปล้นรถขายเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่ายังมีรถอีกหลายคันที่เขาขโมยมาแต่ยังไม่ถูกขายออกไป และในตอนนั้นแม่ของพระเอกก็ถามว่าได้บอกกลุ่มเพื่อนหรือยังวันนี้จะเป็นงานสุดท้าย ด้านพระเอกที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็มีความกังวลใจในเรื่องนี้มากอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจรวมพลกลุ่มเพื่อน และได้พูดสิ่งที่ตนได้คิดไว้เป็นเวลานาน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าต้องมีคนไม่เห็นด้วย ซึ่งคนคนนั้นก็คือแอนโทสซึ่งในตอนนั้นแอนโทสก็ได้บอกพระเอกว่าพระเอกหลงนางเอกจนเสียสติไปแล้ว แต่ด้านพระเอกเนี่ยก็เป็นคนใจเย็นนะครับและมองว่าทุกคนนั้นคือเพื่อนร่วมงานเขา และเขาก็เสนอไปว่าจะให้งานนี้เป็นงานสุดท้าย และทุกคนนั้นจะได้สิ่งตอบแทนกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงแอนโทสเนี่ยก็ไม่พอใจพระเอกอยู่ดีนะครับที่พระเอกจะทิ้งทีมไป แถมยังได้ต่อว่าพระเอกไปอีกว่าพระเอกเป็นคนขี้ขลาด แต่ว่าในตอนนี้งานสุดท้ายก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งพระเอกก็ทำการไล่ขายรถที่ขโมยมา และพบว่าแอนโทสนั้นมีปัญหากับลูกค้า เขาจึงเข้าไปห้าม และลดราคาให้ลูกค้าอีกเท่าตัว เพื่อจะจบการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ ซึ่งมันก็ทำให้แอนโทสเนี่ยไม่พอใจมากกว่าเดิมนะครับ เขาจึงขโมยกระเป๋าตังค์ลูกค้ากลับมาด้วย และพอตกดึกในคืนนั้นแก๊งเพื่อนโจรก็มานั่งเล่นไพ่คลายเครียดกัน ซึ่งในตอนนั้นแอนโทสเนี่ยก็ไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ แต่แล้วเขาก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับนั่งลง และโยนกระเป๋าตังค์ที่ตัวเองขโมยมาลงไป แล้วบอกกับพระเอกว่าที่พระเอกลดราคาให้กับลูกค้านั้นเขาได้ขโมยเงินกลับมาแล้วซึ่งนั่นก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแตกหักของทั้งสองคนเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าพระเอกนั้นไม่ชอบสิ่งที่แอนโทสทำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีโมโหใดๆออกมาและกลับไปเล่นไพ่ก่อนจะสั่งสอนแอนโทสไปและพอเขาทำการแจกไพ่รอบสองแอนโทสเนี่ยก็อยากเล่นด้วยนะครับแต่พระเอกก็ไม่สนใจและไม่ได้แจกไพ่ให้กับเขาแอนโทสที่โดนพระเอกเมินมันก็ทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากพร้อมกับปัดไพ่ที่อยู่บนโต๊ะลงด้านพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจเช่นกันก่อนจะไปเปิดประตูและไล่ให้แอนโทสออกไปแต่ว่าแอนโทสเนี่ยมันก็ไม่ลุกนะครับพระเอกเลยกระชากคอเสื้อจนทำให้เกิดการใช้กำลังกันจากนั้นพระเอกก็ได้ลากตัวแอนโทสไปที่หน้าบ้านพร้อมกับโยนมันออกไปและมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่นั้นไม่ลงรอยกันจริงๆแล้วซึ่งทางด้านแอนโทสที่รู้สึกโกรธมากเขาก็โทรไปหาผู้หมวดเพื่อแจ้งเบาะแสว่าตอนนี้พระเอกอยู่ไหนและเขาก็ได้แจ้งไปอีกว่าพระเอกจะนำรถที่ขโมยมาไปขายที่ตลาดมือสองและผู้หมวดก็สามารถไปจับพระเอกได้ที่นั่นผู้หมวดที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่รอช้าก่อนจะแฝงตัวเข้าไปเดินในตลาดขายรถและพอเดินสังเกตไปเรื่อยๆเขาก็ได้เจอกับพระเอกจริงๆนะครับและขณะนั้นเองพระเอกที่เห็นตำรวจเขาก็ตกใจมากเช่นกันก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิตตำรวจที่เห็นแบบนั้นก็ได้มาไล่จับพระเอกจนทำให้เหตุการณ์ที่นั่นเกิดความชุลมุนวุ่นวายเลยทีเดียวแต่พระเอกของเราเนี่ยก็วิ่งไวมากจนเขานั้นสามารถวิ่งไปถึงรถคันที่จอดติดเครื่องไว้อยู่ได้ซึ่งเขาก็ได้พยายามขับมันออกไปแต่ก็หนีไม่พ้นนะครับจนสุดท้ายต้องยอมมอบตัวและตอนที่เขาลงมาจากรถผู้หมวดอีกคนก็เกือบจะลั่นไกไปใส่เขาแต่ก็โดนห้ามไว้โดยผู้หมวดสุดเข้มงวดเนื่องจากว่าที่นี่เป็นที่สาธารณะและต่อให้เป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชามันก็ไม่สมควรและเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้พระเอกของเราโดนจับกุมไปอีกครั้งแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนครั้งก่อนๆนะครับเพราะนางเอกได้มาเยี่ยมเขาและได้ขอให้พระเอกยอมรับสารภาพไปและทำตัวดีๆจะได้ออกมาเร็วๆและเธอนั้นก็จะรอพระเอกอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนซึ่งพระเอกเนี่ยก็ยอมสารภาพไปนะครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้เขาติดคุกเป็นเวลานานจนเวลาได้ผ่านล่วงเลยมาถึงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ผู้หมวดสุดเข้มงวดก็ได้เดินทางมาที่โรงพักแต่แล้วในตอนนี้เขาก็ถูกไล่ออกนะครับเนื่องจากว่าคนที่ขึ้นมาเป็นผู้บังคับบัญชาการคนใหม่นั้นคือคู่หูเพื่อนตำรวจที่ร่วมทำคดีของ Zdzislaw และเหตุผลที่ผู้บังคับบัญชาคนใหม่ไล่ผู้หมวดออกไปนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาทั้งสองคนไม่ลงรอยกันอยู่แล้วทั้งทำงานคนละแบบและผู้หมวดยังได้ฝ่าฝืนคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาการคนเก่าที่สั่งให้วิสามัญพระเอกทิ้งส่วนทางด้านครอบครัวของพระเอกนั้นก็ได้มาเปิดร้านขายหนังสือและเช่าวิดีโอเทปส่วนกลุ่มเพื่อนโจรของเขานั้นก็ได้แยกย้ายกันไปเพื่อทำอย่างอื่นกันยกเว้นแต่แอนโทสที่ยังอยู่ในวงการมืดต่อไปและเขานั้นก็ยังทำงานเป็นหัวขโมยออกปล้นคนที่ไม่มีทางสู้และยังทำการฆ่าคนแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอีกด้วยจนเวลาได้ล่วงเลยมาถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นางเอกก็ได้มาเยี่ยมพระเอกนะครับซึ่งในตอนนั้นทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้คิดคำขอยื่นอุทธรณ์ออกมาเพื่อจะส่งให้กับประธานาธิบดีของโปแลนด์เพราะถ้าเกิดเขาส่งไปเขาอาจจะได้รับการพิจารณาลดโทษและสามารถออกจากคุกได้ไวขึ้น และหนังก็ตัดมาที่ร้านเช่าเทปและหนังสือของแม่พระเอก ตอนนี้แอนโทสมันก็ได้บุกเข้ามาที่ร้านเพื่อขโมยเงิน ซึ่งในตอนนั้นแม่ของพระเอกเนี่ยก็เกือบจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าแอนโทสนั้นเปลี่ยนไปมากทั้งโกนหัวและหยาบคายขึ้น และหลังจากที่ปล้นเงินเสร็จนางเอกก็ได้เข้ามาพอดี มันเลยพุ่งความสนใจไปที่นางเอกทันที และยังไม่พอมันยังทำลายร่างกายของนางเอกอีกด้วย พอคนที่เป็นแม่เห็นเหตุการณ์แบบนั้น ก็ได้เข้าไปคุยกับลูกชายในวันถัดไปทันที ซึ่งแม่ของพระเอกเนี่ยก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง และขอให้พระเอกนั้นออกมาจากสถานกักกัน แต่ว่าในตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เขาจึงบอกให้แม่ไปหาผู้หมวดสุดเข้มงวดคนนั้น ด้านแม่ของพระเอกเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับ และรีบไปหาผู้หมวดทันที ก่อนจะบอกไปว่าลูกชายเขาให้มาทวงหนี้ที่เขาเคยช่วยชีวิตคุณไว้ ซึ่งในตอนแรกผู้หมวดเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับ แต่หลังจากที่ได้ฟังหลายๆเรื่องว่าเขากำลังถูกหมายหัวจากแก๊งของแอนโทสและในเมื่อตอนนี้เขานั้นไม่ใช่ผู้หมวด และไม่ใช่ตำรวจอีกต่อไป เขาก็เลยตัดสินใจช่วยเหลือพระเอกไปนะครับ และหนังก็ตัดมาที่สถานกักกัน พระเอกก็ได้รับสารว่าให้ปล่อยตัว และหลังจากนั้นเมื่อเขาออกมาจากสถานกักกันแล้ว คนที่มารับพระเอกที่นี่ก็คือผู้หมวดสุดเข้มของเรานะครับ เมื่อได้พบกันแล้วทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันก่อนที่หนังจะตัดไป ส่วนทางด้านแก๊งของแอนโทสตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าพวกมันได้ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงแบบไม่สนโลก และไม่มีใครสามารถมาขวางมันได้ ซึ่งตอนนี้แอนโทสก็กำลังอยู่ในผับที่แก๊งของมันคุมอยู่ หลังจากที่เต้นสุดเหวี่ยงกับชีวิตมากแล้ว เขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะไปทำภารกิจส่วนตัว แต่ในตอนนั้นพระเอกก็ได้มายืนรออยู่แล้ว ซึ่งทางด้านแอนโทสเนี่ยก็รู้ตัวนะครับว่าพระเอกมา ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พูดคุยกัน และมีการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้น ซึ่งทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้ขอให้แอนโทสเลิกยุ่งกับครอบครัวของเขา แต่ด้วยความที่ตอนนี้แอนโทสเสียสติและกลายเป็นคนละคนไปแล้ว เขาก็ไม่มีความเกรงกลัวใดๆ และท้าให้พระเอกจัดการฆ่าเขาทิ้งเลย เพราะต่อให้เขาตายไปลูกน้องของเขาก็จะตามไปรังควานครอบครัวของพระเอกอยู่ดี หลังจากนั้นพระเอกที่เห็นท่าไม่ดีเมื่อเห็นว่ามีช่องโหว่เขาก็ได้ขโมยกุญแจรถและรีบวิ่งออกมาจากผับก่อนจะขับรถออกไป ส่วนทางด้านแอนโทสมันก็ได้วิ่งออกมาและยิงไปใส่พระเอกพร้อมกับได้ขับรถไล่ล่าตามพระเอกไป หลังจากที่พระเอกขับหนีไปด้วยความเร็วนั้น พระเอกก็ได้ขับรถออกไปทางนอกเมือง ซึ่งมันก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับที่เขาเคยขับหนีตำรวจจากการขโมยของในครั้งแรก แต่ด้วยความที่เขานั้นขับรถมาด้วยความเร็วจึงเกิดการพลิกคว่ำขึ้น และหนังก็ตัดมาที่ผู้หมวดของเรา จากตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขาอยู่แถวๆถนนที่พระเอกกำลังขับรถมา พอสังเกตได้จากมุมกล้องของหนังว่าเป็นที่เดียวกันกับที่พระเอกเคยหลบซ่อน และมันก็จริงนะครับพอผู้หมวดได้ยินเสียงว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เขาเลยรีบขับรถตรงไปที่นั่นทันที แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นไวมากเพียงแค่ชั่วพริบตา และเมื่อผู้หมวดไปถึงมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะตอนนี้รถได้เกิดการระเบิดไปแล้ว พอรุ่งสางตำรวจก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุเกิดขึ้น จึงรีบมาที่เกิดเหตุทันที และพบว่าหลักฐานในที่เกิดเหตุนั้นคือมือของพระเอกที่สวมแหวนสุดรักของเขาไว้ และผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ทางวิทยาศาสตร์นั้นก็ออกมาว่านี่เป็นมือของพระเอกจริง เนื่องจากว่าแรงระเบิดนั้นทำให้มือเขาขาด และร่างกายที่เหลือของเขานั้นก็ถูกเผาไหม้จนเกรียม และหนังก็ตัดมาที่ครอบครัวของพระเอกที่กำลังยืนไว้อาลัยต่อหลุมศพของลูกชายสุดที่รัก ซึ่งทุกคนเนี่ยก็เศร้าเสียใจเป็นอย่างมากในการสูญเสียในครั้งนี้ และทุกหน้าจอทีวีก็เต็มไปด้วยข่าวของพระเอกที่ประสบอุบัติเหตุขึ้น หลังจากที่ครอบครัวของพระเอกได้ไว้อาลัยต่อหลุมศพของพระเอกเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้กลับมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่ออำลาให้กับ Zdzislaw ผู้เป็นที่รักของทุกคนที่นี่ แต่ว่าหนังเนี่ยก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะในตอนนั้นหัวหน้าของแอนโทสได้บุกมาที่บ้านของแม่พระเอก เพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเอกจะเสียชีวิตจริง ๆ แต่เมื่อไม่เห็นภาพที่ทุกคนกำลังนั่งรับประทานอาหาร เพื่อรำลึกถึงพระเอกนั้น เขาก็เชื่อทันทีนะครับ และร่วมดื่มเพื่อไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นหัวหน้าใหญ่ก็ได้เดินทางออกจากบ้านไป ซึ่งทุกคนในบ้านที่เศร้ากันมากเนี่ยก็ต่างดื่มเพื่อยอมใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แล้วในตอนนั้นก็มีมือหนึ่งที่ถูกผ้าพันแผลเอาไว้ทั้งมือยื่นแก้วออกมา และพอทุกคนเงยหน้าไปมองก็พบว่ามือนั้นคือมือของ Zdzislaw พระเอกของเรานะครับ นางเอกที่เห็นแบบนั้นเธอก็ไม่เชื่อสายตาตัวเอง จึงได้เข้าไปตบหน้าของพระเอกและพุ่งไปกอดด้วยความดีใจ ส่วนแม่ของพระเอกนั้นก็ได้ตบไปที่หน้าของผู้หมวดเช่นกัน พอเรื่องทั้งหมดนั้นกลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ได้วางแผนกัน ตั้งแต่พระเอกได้ออกมาจากสถานกักกัน เพื่อที่จะสลัดไม่ให้มีใครมายุ่งกับครอบครัวเขาได้อีก เขาจึงต้องสังเวยแขนหนึ่งข้างเพื่อแลกกับการไปอิสระจากทุกอย่าง เพื่อจะได้อยู่กับครอบครัวที่เขารัก และหนังก็ได้ตัดจบลงในภาพที่ทุกคนมีความสุขเป็นอย่างมาก ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าศพที่ถูกเผาไหม้จนเกรียมนั้น จริง ๆ แล้วน่าจะเป็นศพของแอนโทสนะครับเพราะเนื่องจากการที่หัวหน้าใหญ่ของแอนโทสมาหานั้น แสดงว่าแอนโทสก็น่าจะหายตัวไปเช่นกันเพราะถ้าเกิดแอนโทสยังอยู่คนที่จะมาตรวจเช็คว่า Zdzislaw ตายจริงหรือไม่ก็น่าจะเป็นแอนโทสนะครับ โดยในหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดห้า คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และสำหรับใครที่ชอบผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ